รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ ซี อี โอ ดีเด่น สองปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาวจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทยในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป คนที่เขาจะต้องผ่าเข่า สักระยะหนึ่งเขาบอกเอออาการเจ็บหายแล้ว แล้วผ่าเข่าก็ไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกเลย
ก็ไม่ต้องไปผ่าแล้ว
สี่ห้าปีเขาก็เดินเหินของเขาสบายนะครับ
อืมค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
คือหมาย หมายถึงว่า ถ้าผ่าเข่าเนี่ย ก็คือเหมือนต้องใส่เหมือนหมอนรองกระดูกเทียม
ก็ก็เป็นเป็นไทเทเนียมเป็นเขาก็เป็น
อ๋อ แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนร่างกายสร้างขึ้นมา ททดแทนได้เลย
ใช่ก็คือคอลลาเจนสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
วุ้นตาเสื่อมไม่ว่าจะเป็นต้อกระจก ไม่ว่าจะเป็นต้อหิน ไม่ว่าจะเคืองตา ไม่ว่าจะตาแห้ง หรือแม้กระทั่งจอประสาทตาเสื่อมนะครับเยอะแยะนะฮะ
อืม ค่ะ
อาการทางตาทั้งหลายแหล่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเยอะเกินไป เกิดภาวะภูมิไม่สมดุล
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้มีภูมิสมดุลซะไอสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งเยอะเกินไปต้องทำให้หลั่งน้อยลง
อืม
ไอ้สูตรที่เราพูดถึงว่ามันจะจัดการกับข้อเข่าเสื่อมนี่แหละ มันสามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน
อืม
แต่มันช้าไปปลา
ค่ะ
คนที่ข้อเข่าเสื่อมก็อาจจะรอได้สิบห้าวัน
อ๋อ
นะก็ปรับปรุงให้มันออกฤทธิ์เร็วขึ้นมิฉะนั้นแล้วถึงจะมันก็จะไม่ไม่มีคนเขาสัมผัสถึงประสิทธิภาพมันได้ ทีนี้ขยับจากเรื่อง
เบาหวานเป็น
เบาหวานไปเรื่องข้อเข่า
ข้อเข่าค่ะ
ข้อเข่า นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่า มันเกิดขึ้นจากสาร ที่ทำให้เกิดการอักเสบ สามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก และ interleukin สิบเจ็ด
ค่ะ
สารสามตัวนี้มันหลั่งเยอะเกินไปแล้วมันจะเข้าไป เข้าไปที่ข้อทำให้เกิดอาการเสื่อมของข้อมากขึ้น ทำให้เกิดอาการอักเสบของข้อสองข้อซึ่งมันเริ่มบดกัน
อืม
จากการที่กระดูกอ่อนมันเสื่อมไป
ค่ะ
มันจะรุนแรงขึ้น คือกระดูกเนี่ยมันมีการสร้างและเสื่อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากสารสามตัวนี้มากเกินไปภาวะเสื่อมของกระดูกจะมีมากขึ้น
อืม
แต่ถ้ามันมีลดน้อยลงอยู่ในภาวะสมดุลมีภาวะยังมีภาวะของการสร้างกระดูกเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ สรุปว่าคนที่มีปัญหาข้อเสื่อม หรือข้อใดๆก็ตามไม่ไม่ใช่เพียงข้อเข่าเท่านั้นข้อเสื่อมจากการเกิดอักเสบเราต้องลดสารสามตัวนี้ลงมานะครับ เราก็พบว่าสูตรที่เราทำขึ้นมาสูตรหนึ่งเพื่อวัตถุประสงค์นี้ให้อาสาสมัครใช้ สิบห้า วัน
ค่ะ
เช้าสองแคปซูล เย็นสองแคปซูล แล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นยาหลอก
ค่ะ
เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาหลังจากใช้สิบห้าวัน
อืม
แล้วก็เปรียบเทียบกันเราก็จะพบว่า สารตัวที่หนึ่งคือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลงไปจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
คือลดไปถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะ
สะโอ้โฮเยอะมากนะคะ
ไอสารตัวนี้คือสารหลักเลยที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะฮะ
อืม
แล้วเป็นสารที่สำคัญมากจริงๆสารที่มีปัญหามากๆเลยสำหรับคนที่มีการอักเสบเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
เราลดลงไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ภายในสิบห้าวัน
จากสิบห้าวันนะครับเพราะฉะนั้นื
อ ม
ไม่ต้องแปลกใจเลย
อืม
มันอาการของคนจะดีขึ้นนอกจากนี้ interleukin หกนะฮะ interleukin หกมันก็ลดลงไปอีก
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นต้นเหตุของการเกิดอักเสบ มันลดไปเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดไปสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบเจ็ดไอ้ตัวนี้ก็ตัวร้าย
อืม
ตัวนี้จริงๆเป็นสารซึ่งซึ่งนักภูมิคุ้มกันจะเพิ่งจะให้ความสนใจเมื่อประมาณไม่ถึงไม่ถึงสิบ สิบห้าปีนี่แหละ
ค่ะ
ไอ้ตัว ที เอ็น เอฟ alpha สอง สามตัวนั่นเป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว ไอ้ตัวหลังเนี่ย มัน ลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการใช้แคปซูลสี่แคปซูล
อืม
แล้วสารตัวหลังเนี่ยมันทำให้เกิดอักเสบรุนแรงมากถ้ามันมีเกินไปนะครับเพราะนั้นมันลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคโดยสรุป
ลดลงทุกตัวเลย
ลดลงทุกตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยมันรุนแรงขึ้นลดลงทุกตัวเมื่อเราลดลงทุกตัวลดลงเหลือเอ่อเหลือลดลง
ค่ะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้นเหตุที่ทำให้เกิดการข้อเสื่อมหรือทำลายกระดูกมันลดลงไป
อืม
อาการจะดีขึ้นไหม
อาการอักเสบ อาการเจ็บ อะไรเงี้ย ก็หายไป
ครับเราไม่ได้กินยาแก้ปวดนะ
อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่กินยาแก้ปวดนะ
ค่ะ ๆ
แล้วตัวมันเองมันก็ไม่ได้ไปทำหน้าที่โดยตรงนะ
อืม
ตัวมันเองเนี่ยแคปซูลที่เราให้กินเนี่ยมันไปทำงานกับร่างกายของเรา ให้เม็ดเลือดขาวซึ่งมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
เยอะไปแบบคุยกับเขาเออเพื่อน
ให้ลดลงมา อืม
เบาๆหน่อยนะระยะเวลาหนึ่งจะพบว่าไอ้กระดูกอ่อนซึ่งมันเสื่อมไป
อืม
ในระบบกระดูกสองชิ้นซึ่งมันบดกันเนี่ยมันก็จะมีภาวะสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นใช้ระยะยาวต่อเนื่องคนที่เขาจะต้องผ่าเข่า
อืม
สักระยะหนึ่งเขาบอกเอออาการเจ็บหายแล้วแล้วผ่าเข่าก็ไม่ได้ไปผ่าเข่าอีกเลย
ก็ไม่ต้องไปผ่าแล้ว
สี่ห้าปีเขาก็เดินเหินของเขาสบายนะครับ
อืมค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อคือหมาย
ครับ
หมายถึงว่า ถ้าผ่าเข่าเนี่ย ก็คือเหมือนต้องใส่เหมือนหมอนรองกระดูกเทียม
ก็ก็เป็นเป็นไทเทเนียมเป็นก็เป็น
อ๋อ แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนร่างกายสร้างขึ้นมา ททดแทนได้เลย
ใช่ก็คือคอลลาเจนนะสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
กระดูกอ่อนก็คือคอลลาเจน
อืม
สารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีคุณสมบัตินะชัดเจนว่าสามารถสร้างคอลลาเจนได้มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจครับว่า
อืม ค่ะ
คอลลาเจนมันสร้างขึ้นมาที่เข่าแล้วบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมใช้แล้วผิวสวยหน้าใสด้วยเอ้า ก็ ผิวของเราเนี่ยที่หน้าเนี่ยมันก็คอลลาเจนมีคอลลาเจนเหมือนกัน
ค่ะ
คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งชนิดที่สามไง
อืม
แต่กระดูกอ่อนเนี่ย ชนิดที่สอง
อืม
สารที่เราใส่ไปสร้างคอลลาเจนหลายตัวครับ
ก็คือได้ผลพลอยได้ไปด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ซึ่งบางคนบอกเออผลพลอยได้นี้ฉันอยากจะได้ผลพลอยได้มากกว่า
อืม อืม <chuckles>
ก็เป็นประเด็นไปนะครับ
ค่ะ
ก็โดยสรุปแล้วก็คือว่ามันปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม แล้วอย่างอาการแพ้ภูมิอื่น ๆ ล่ะคะอาจารย์ นอกเหนือจาก อ่า เบาหวาน ข้อเข่าเสื่อมแล้ว
โอเค เอ่ออาการเสื่อม ซึ่งเป็นปัญหาต่อสุขภาพคล้ายคล้ายๆกันกับเรื่องของข้อเข่าก็คือตา นะ
อืม
หลายคนเมื่อใช้สายตามากเกินไปมันเกิดภาวะเสื่อมในภาวะเสื่อมนั้นน่ะเม็ดเลือดขาวจะหลั่งสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นชุดเลยนะครับสารสามตัวที่เราพูดถึงเมื่อตะกี้นี้แล้วก็ยังมีอื่นๆนะฮะสี่ห้าตัวก็ มันจะหลั่งเยอะเกินไป พอเยอะเกินไปปุ๊บเราเริ่มมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็น วุ้นตาเสื่อมไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกไม่ว่าจะเป็นต้อหินไม่ว่าจะเคืองตาไม่ว่าจะตาแห้งหรือแม้กระทั่งจอประสาทตาเสื่อมนะครับ
อืม
เยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
อาการทางตาทั้งหลายแหล่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาว หลั่งสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเยอะเกินไป เกิดภาวะ ภูมิไม่สมดุล
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้มีภูมิสมดุลซะไอสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งเยอะเกินไปต้องทำให้หลั่งน้อยลง
อืม
ไอสูตรที่เราพูดถึงว่ามันจะจัดการกับข้อเข่าเสื่อมนี่แหละ มันสามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน
อืม
แต่มันช้าไปปลา
ค่ะ
คนที่ข้อเข่าเสื่อมเขาอาจจะรอได้สิบห้าวันนะเออดีขึ้นแต่คนที่มีปัญหาตาเนี่ย ตาเคืองตาเนี่ย
อืม
สิบห้าวันแม้ก็รอไม่ได้
ไม่ไหวอะค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเอาสูตรที่ข้อเข่าเนี่ยมาปรับปรุงซะ
อ๋อ
นะก็ปรับปรุงให้มันออกฤทธิ์เร็วขึ้น
อืมค่ะ
นะออกฤทธิ์เร็วขึ้นแล้วก็ภายใน สองสาม วันก็เริ่มรู้สึกเออตาเริ่มใสเริ่มสว่างขึ้น
อ๋อ ค่ะ
มิฉะนั้นแล้วถึงจะมันก็จะไม่ไม่มีคนเขา สัมผัสถึงประสิทธิภาพมันได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นสูตรที่เราพัฒนามาอีกทีจากหลังจากที่เรามีประสบการณ์ที่ดี
ค่ะ
จากการใช้ผลิตภัณฑ์ข้อเข่าเสื่อมนะฮะแล้วพัฒนาออกมาออกฤทธิ์เร็วขึ้นในขณะเดียวกันจะมีปัญหาไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นในการทำสูตรสำหรับตาเสื่อมเนี่ยเราจึงมีการใช้น้ำมังคุดมาควบ
อ๋อ
นะฮะซึ่งเราจะได้คุยกันว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรใน
อืม
ในคราวหน้านะครับก็คือว่ามันจะไปลดอาการสารเสื่อมหลังเยอะเกินไปขณะเดียวกันมันยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอย่างเช่นเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายเพืราะอาการที่น้ำมังคุดใช้ร่วมคู่กับแคปซูลตาจึงเป็นสิ่งจำเป็น
ค่ะ อืม อืม อ ม อืม
แล้วก็ทำให้ได้มีประสิทธิภาพเร็วขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับ
อืม ค่ะ เราได้ทราบความรู้ใหม่ๆเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย ซึ่งเป็นก่อให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ เบาหวาน แล้วก็ตาเสื่อมนะคะ เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ โรคอื่นๆก็แพ้ภูมิตัวเองอย่างเช่น เอส แอล อี
เอส แอล อีอ่า
นะโรค เอสแอล อี เอ่อโรคสะเก็ดสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงินอ่าค่ะ
พวกนี้นะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
อืม
แล้วสารที่เราพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเป็นสารที่มันหลั่งเยอะเกินไปเมื่อเราลดลงมาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงไป
อืมค่ะ
เราไม่ได้เป็นยาแก้ที่ปลายเหตุนะเราไปดูแลที่ต้นเหตุ
ต้นเหตุเลยค่ะ
ครับ
แหมคุณผู้ชมคะ ถ้าอยากจะฟังหรือว่าอยากจะค่ะ
แพทย์ที่ช่วยเราอยู่เนี่ยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูก
อ๋อ เป็น
เพราะฉะนั้น
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกเลยโดยเฉพาะอ๋อค่ะ
โดยตรงเลยครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาหนักๆเชิญเข้าปรึกษาเลยครับ
ค่ะ ก็คือท่านไหนโดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาเรื่องข้อริยะจิตรานะคะ หัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลนะคะ ทางช่องห้าแห่งนี้ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธพฤหัสค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ